คุณย้ายล้างบาง
เอาย้ายล้างบาง
ล้างบางแล้วทำให้เขาโกรธ
อืม
ผมถามว่าแน่ละถ้าคนโดนย้ายถ้าไม่ผิดเขาก็โกรธเขาให้ข้อมูลข้อมูลผู้หลักผู้ใหญ่ได้ แต่ถามว่าแล้วคุณย้ายเขาแล้วคุณมาทำแบบนี้
มันคนละเรื่องไง
มันคนละเรื่องนะ
อืม
เรื่องการย้ายย้ายมันก็ต้องไปสืบสวนร้องเรียนตั้งกรรมการสอบไปแต่นี่คุณมาทำนี่เขาจับคุณก็ทำความผิดแล้วคุณจะอ้างบอกว่าเขากันถ้าคุณไม่กระทำความผิดดิ
ค่ะ อ่า
อ่าคุณไม่กระทำผิด
ถ้าไม่กระทำผิดแล้วเขากลั่นแกล้งอ่าอันนี้ได้
เอออย่างนี้มันมันไม่ใช่
แต่ฟังข้อมูลที่พี่ตู่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งแต่เรื่องของการใช้วันอาทิตย์นะคะการ เอ่อเข้าเข้าออกออกอะไรอย่างเงี้ยนะแสดงว่าถ้ามีการกระทำแบบนี้เนี่ย มันต้องมีคนรับผลประโยชน์ไม่งั้นไม่กล้าทำหรอก
มันเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีเรือนจำมา
ที่มีเหตุการณ์อย่างนี้เหรอคะ
ครับ
อ่ะ
มันไม่เคยมีเลยและก็ไม่มีใครกล้าด้วย
อ่ะแต่พูดถึงเรื่องของการรับผลประโยชน์หรือการส่งสวยรับสวยเนี่ยประชาชนอย่างดิฉันเนี่ยประชาชนทั่วไปพร้อมจะเชื่ออยู่แล้วนะคะถ้าอดีตผบ.ออกมาเปิดเผยแบบนี้นะคะก็แสดงว่ามันต้องมีคนระดับสูงในกรมราชทัณฑ์รับสวยใช่ไหมคะ
คือปัญหาว่าสวยเรื่องอะไร
อืม
นะครับเพราะนี่เนี่ย
สวยสวยจากจีนเทาอะถ้าตอบถามอย่างเงี้ย
ทีนี้เนี่ยครับปัญหาก็คือว่า
อ๋อ
นะครับถ้าร่วมกันในการกระทำความผิดเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมาลงคนเดียวได้ไง
อืม
เห็นไหมทีนี้ที่ผมฟังดูมันเป็นคนเป็นคนละเรื่องกันอยู่ ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันที่เกิดเหตุ ในวันที่เกิดเหตุที่มีการนะครับไปเข้าไปจับกลุ่มเข้าไปชุดจู่โจมเนี่ย
เข้าไป อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วก็จู่จู่โจมก็รู้กันทั้งนั้นนะครับเข้าไปเรือนจำรู้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจู่โจมพร้อมพยานหลักฐานที่เป็นผู้หญิงชาวชาวจีนเนี่ย
อืม
ผมว่านั่นเป็นประจักษ์พยาน
อืม
อย่างที่พี่แต้มบอกว่าถ้าเขาจัดชุดมืออาชีพมาเนี่ย
อืม
นะครับวันนั้นทำง่ายที่สุดเพราะเพียงแค่ขึ้นบันไดแล้วผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำและลงบันได ขึ้นรถตู้นะครับโดยเฉพาะรถตู้ของทางราชทัณฑ์ด้วย จะไม่มีใครใครสังเกตอะไรเลยนะ
อืม
จะกลายเป็นเป็นเรื่องใหญ่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเอาบุคคลภายนอกเข้ามาอยู่ในเรือนจำ แล้วทำเป็นฮาเร็มแบบนี้ ลองไปดูเถอะครับว่ามันไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้
อืม
อาจจะมีรูปแบบอื่นๆนะแต่ว่าเรื่องที่ถึงขนาดไปจัดห้องทำห้องแล้วมาเนี่ยนะครับมาเสพสุขกันภายในเรือนจำกันในลักษณะแบบนี้นั้นนะ
ค่ะ
ผมว่าเนี่ยครับผมคุยกับอดีตผู้คุมทั้งหลายเนี่ยทุกคนช็อกหมด
อืม
และคนที่ผ่านเรือนจำพิเศษมาก็นึกไม่ถึงว่า ใครจะกล้าอย่างนั้นปกติเรือนจำพิเศษเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาก็แข็งแรงมากนะโทรศัพท์นี่ก็ไม่มีนะ
อืม
นะครับเรือนจำอื่นนี่จับได้นะ
ค่ะ
ลองไปดูนะครับเรือนจำพิเศษจะไม่ได้ยาเสพติดนี่ครับแทบจะเป็นศูนย์
อืม ค่ะ
เป็นเรือนจำสีขาวหลักบางคนผ่านบางขวางแล้วก็มาอยู่เรือนจำพิเศษก็มีเห็นไหมเขาเป็นเป็นเป็นเรือนจำที่เวลาเขาจะดูงานเขาจะมาดูที่เรือนจำพิเศษจะเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับสมัยที่ไอ้คุณนรัตน์เป็นอธิบดีไปบ่อยมากนะครับช่วงผมติดคุกเลย
ค่ะ
มันพอไปดูบรรยากาศดูเห็นสภาพอะไรก็หลายๆอย่าง
ค่ะ
นะครับการเป็นอธิบดีไปตรวจดูนู่นทีมากขึ้นมากขึ้น การที่จะกล้าทำความผิดเนี่ยนะครับมันก็ยากแต่กรณีนี้มันทายท้าผมว่านี่ครับผิดว่าตามผิด
แต่ครั้งนี้นะคะ คุณมานพเนี่ยยื่นเรื่องต่อปปชเลยนะ ให้ตรวจสอบถึงปลัดกระทรวงยุติธรรม
ก็
ตรวจสอบผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ในประเด็นเรื่องส่วย แล้วก็การร่ำรวยผิดปกติไงคะ
ครับ
อ่าก็เขาอาจจะมีหลักฐานอะไรที่สาวไปถึงหรือเปล่าคะ
คือคือผมถามว่าที่ตอนที่คุณยังไม่ถูกจับทำไมคุณไม่ทำถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนดี
อืม
คุณทำไมไม่แฉ แล้วคุณก็ไม่ต้องส่งสวยก็ได้นะถ้าคุณถ้าผมเป็นเพราะผมเป็นคนดีผมก็ไม่ส่งสวย
อืม
และถ้าเกิดเขาบังคับผมก็แฉ ไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันน่าเชื่อถือได้ไหมน่าเชื่อถือได้ตอนนี้คุณถูกกระทำความผิดแล้ว
อืม
คุณถูกจับแล้วคุณก็มา เผยเรื่องนี้คุณปิดปากหรือเปล่า ทำให้เขาไม่กล้าสอบหรือเปล่าสมมติถ้าเกิดเป็นจริง
อืม
ถ้าคุณส่งจริง
อืม
ไอ้คนนั้นมันก็คืออักใช่ไหมก็ไม่กล้าสอบ
ค่ะ อืม
คุณทำแบบนี้หรือเปล่า หรือทำเพื่อป้องกันตัวเองหรือเปล่า
อืม
อ่าคุณต้องไปดูด้วยเพราะถ้าคุณใสเนี่ยมันต้องใสคุณไม่ต้องกลัวแต่นี่คุณมันไม่ได้ใสไง
อืม ค่ะ
เหมือนคุณเอาจะบอกว่าคุณเป็นโจรแล้วพอคุณทำความดีหน่อยคุณเป็นฮีโร่ไม่ใช่นะ
อืม
ใช่ไหมเหมือนสมัยก่อนที่เราจำได้ไหม ไอ้ที่นักโทษที่หนีทางภาคใต้อะ ออก ทำพฤติกรรมทั้งทุกอย่างเลวทรามทุกอย่างพอออกมาหน่อยมาแฉ กระบวนการยุติธรรมสองอันบอกไอ้นี่เป็นเป็นวีรบุรุษมันได้ไม่ใช่ไหมมันไม่ใช่
อ่า ไม่ ค่ะ
การที่คุณออกมาร้องคุณแล้วบอกว่า คุณเป็นวีรบุรุษเป็นคนดีไม่ใช่นะคุณก็ทำความผิด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณก่อนเนี่ยคุณร้องก่อนเนี่ยคุณจะเป็นวีรบุรุษ
อืม ค่ะ
จะมานี่เป็นกระทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า
อ่า
จะป้ายคนอื่นหรือเปล่า
อ่า
แล้วคุณคิดไหมว่าอย่างรัฐมนตรียุติธรรมก็เพิ่งมาเนี่ยก็จะไปรับสวยคุณหรือเปล่า
ค่ะ